สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ ตอนนี้นะครับ เราเห็นนะครับ ไส้เดือนนะครับ หลายๆท่านคงมีความสุขนะครับ กับบรรยากาศหน้าหนาวนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ ใครๆก็ชอบนะครับ หน้าหนาวนะครับ สตังค์ชอบไหมครับ
ชอบครับ
แต่สตังค์รู้ไหมครับ หน้าหนาวเรานอนสบาย อากาศเย็น แต่ว่าสตังค์เห็นอะไรไหมครับตรงนี้
ไส้เดือน
สตังค์รู้ไหมครับว่าเวลาหน้าหนาวมาไส้เดือนเขาต้องลำบากนะครับ
เขาต้องขึ้นมาหาอาหาร
ไม่ใช่ครับ ดินมันแข็งครับ รู้ไหมครับ
อ๋อ
รู้ไหมครับ
รู้ครับ
รู้ยังไง
รู้
ดินมันแข็งแล้วเขาจะอยู่ได้ไหมในดินครับ
ไม่ได้ มันก็ต้องเลื้อยขึ้นมาแล้วมันก็อาจจะโดนคนเหยียบก็ได้
นะลงมาดูดิอ่ะลง ไหนลงมาดูเขาซิลูก ลงมานั่งดูเขาดิ เห็นไหมไส้เดือนนี่เขาต้องตะเกียกตะกายนะครับ ขึ้นมาเพราะว่าดินมันแข็งใช่ไหมพอดินมันแข็งปุ๊บเห็นไหมนี่ ตัวเขาก็เจ็บเนาะดินแข็งปุ๊บเขาก็ต้องดิ้นรนทุรนทุราย ตะเกียกตะกายนะครับ บางตัวก็ถ้าไปเจอดินที่มันไม่อะไรไม่นิ่มใช่ไหมมันก็ไม่มีชีวิตรอดมันก็จะแห้งตายใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้เขาก็กำลังดิ้นรน <coughs> ตะเกียกตะกายนะครับ
แต่ตรงนี้ดินมันนิ่ม
ดินมันแข็งใช่ไหมตรงนี้นะ
นิ่มไหน
ตรงนี้ดินแข็งนี่เห็นไหมนี่
ตรงนี้แข็งตรงนี้นิ่ม
แข็ง จากนั้นก็เดี๋ยวกระตังก็
แล้วเขาไปปล่อยตรงนู้นไหมตรงนู้นอ่ะดินนิ่มมากเลยนะครับ
ไหนตัวไหน
ตรงนี้ตรงมันเป็นดอกไม้
อ๋อนี่ไงนี่ตรงนี้ก็ได้นี่ตรงโคนเสาชิงช้านี่เดี๋ยวเอาตรงไว้ตรงไหน ตรงนี้ก็ได้นี่ดินนิ่มนี่นี่นี่ตรงนี้แหละลูกนี่เอาไว้ตรงนี้นี่นี่เอาให้เขาตรงนี้นี่
ตรงดอกไม้ ถ้าเกิดทำตรงนี้เสาแล้วมันก็จะนั่นไงถ้าเกิดเขา
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะคุยเข้าไปเลยอ่ะเอาวางไว้ลูกเอาวางเขาว่าเอาเขาวางไว้นี่เอาไว้ตรงนู้นน่ะดินนุ่มๆเนาะนั่นแหละดินนุ่มๆน่ะใต้ครับนั่นแหละใต้กระถางแหละเดี๋ยวเขาก็มุดเข้าไปเนาะเดี๋ยวเขาก็มุดเข้าไปของเขานี่
ครับ
เห็นไหมครับยังมีนะครับ สัตว์บางชนิดนะครับ ก็ต้องลำบากนะครับ เพราะว่าดินแข็ง เขาก็ต้องหาที่อยู่
แดดมันแรงด้วยนะพ่อ
นะครับ หาที่อยู่ใหม่ของเขา เห็นไหมสตังครับ เราเห็นไส้เดือนที่เขาลำบากแล้ว สตังก็ต้อง ดูไส้เดือนนะครับว่า
ครับว่าเป็นยังไงเราต้อง
นี่เราก็ต้องเอามาเปรียบเทียบใส่กับชีวิตเราว่าสักวันหนึ่ง นะครับ ถ้าเราไม่รู้จักขยันขันแข็ง ไม่รู้จักอดทน ไม่รู้จักช่วยพ่อแม่ทำมาหากินเราอาจจะเป็นเหมือนไส้เดือนก็ได้
ครับ
เนาะเวลาเราเจอ
อืม
ภัยธรรมชาติ อย่างนี้เขาก็เจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปก็คือเป็นฤดูหนาว เขาก็ต้องหา ที่อยู่ใหม่นะครับ หาที่อยู่ใหม่ หาแหล่งที่อยู่ใหม่อย่างนี้ นะครับ เพราะว่าบ้านเก่าดินเก่าที่เขาเคยอยู่มันแข็ง นะครับ ตังก็ดูไส้เดือนไว้ว่า เราต้องช่วยอะไร
ช่วยให้
ช่วยพ่อแม่อะไร
ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน
ทำอะไรอีกครับ ต้องเป็นเด็กที่ขยันใช่ไหมครับ
ข้าว ขยันหมั่นเรียน
ครับผม
ดูแลพ่อแม่
ครับผม
แล้วก็ไม่ดื้อไม่ซน
ครับผม เนาะ
ครับขอฝากเป็นเพียงเท่านี้แหละครับ
ขอฝาก เล่นชิงช้าต่อเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกด subscribe และแชร์ช่องกาแฟกกอกแล้วก็คุณกีกาแฟกกอกด้วยนะครับขอบคุณครับ